กดไลค์ครับพี่น้องกดติดตาม แล้วก็กดดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม field the cho ในเกม เออ อันนี้นั่นเองนะครับผมเกมเนี่ยครับไม่ใช่ นะวันนี้เราอยู่กับรายการกีฬาสีแปลกหน้านะครับผมตอนที่สองละอืม วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ The Hive นั่นเองนะ นะครับผมเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับผมไป นี่ได้เซิร์ฟไวจังเลย อ่ะ อืมตอนนี้ผมลองมาใช้ตัวบวกบ้างครับผมผมได้ไปทำการฝึกซ้อมมาละมา อือฮึ รอเวลาเลย คุณพวกคุณ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมก็ไม่แปลกนะผมวางพัดลมไว้ด้านข้างร้อนนะ แต่ฝนก็เริ่มตกแล้วล่ะอย่ามาแย่งโก้อีกวีนะ พวกคุณเป็นไรครับชอบแย่งผมเนี่ย ดีกันเดี๋ยวพอละ ต้องดูพฤติกรรมของ กลุ่มเราก่อนครับกลุ่มเราน่าจะ สร้างไอ้นี่นะเออ ต่อทางไม่ก็เอาดาบ ส่วนเรา จะกันฐานไว้ก่อนแล้วกัน อ่าฮะ โอเคการฐานเสร็จก็ไป ต่อไปตรงกลาง ผมตอบบอกไม่ค่อยเก่งนะขออภัยด้วย โอเคจะถึงแล้ว อ่ะหมดพอดี ไปเลย ทำอะไรเนี่ย สีเหลืองมาแล้ว เฮ้ยเออว่ะ เช็คดูก่อนดิกระโดดถึงไหม กระโดดถึงว่ะแต่เห็นโอ้โห อยู่กันเยอะเชียวเราจะไปจุก พวกเขาวิ่งไปไหนกันแล้ว เราก็จะวิ่งจุกมาครับผม สีแดงวิ่งมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยวิ่งผ่านหน้าไปเชียว ต้องจุกต้องจุก ว้ายมาแล้วมาแล้ว กลับกันฐานก่อน มาดิ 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 ถ้าคิดว่าแน่ ถ้าคิดว่าแน่ เดี๋ยวกู ติดทางปั๊บ ติดทาง มาจะได้ตกซะ ตาบล็อกเหรอ อืม อ้าว <laughs> กูตก โอ้ อะไรวะ ตกแทนเลย ก็ไปฟาร์มดูดีกว่า เมื่อกี้สีแดงมันน่าจะไปแล้วละมั้ง น่าจะได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว โอเค เก็บให้ครบอันแล้วเราไปเอาดาบไดมอนด์แล้วก็ไปกันฐานซะ โอเค โอ้ผมลืมดูทีมเลย ทีมผมมีกันกี่คนเนี่ย ผมจับทีมสี่มาแต่ชอบ ได้สามได้สองอ๋อ พวกของเรา เออ พวกเรานี่ไม่ไปตรงกลางกันเลยเนี่ย อืมอยู่แต่ ไปด้านข้างก่อน อ่า เห็นอยู่ประมาณสามคนป่ะ อ่ะ จับทีมสี่แต่ได้สามว่ะ เออ แปลกแฮะ ได้ดาบละ โอเค อุ้ย ว้าว เอาธนู ทำธนูด้วย ทำธนู แล้วก็เก็บเอาลูกธนู เราทีมสีน้ำเงินนะครับทุกคน ไป แต่ธนูสักชุดหนึ่งก็ยังดี ไปทำเกาะดีกว่า หวังว่าจะไม่มีคนมาบุกฐานแล้วนะเนี่ย ขอเก็บทำเกาะได้ก่อนแป๊บนึง จะได้แล้วเนี่ย โอ้โห เร็วเหลือเกิน โอเค ได้เกาะละ ได้เกาะละ โอเค นี่ฮะ เราได้เกาะละ อุ้ย เปิดไปกดไอ้เนี่ย เออ ขอจัดของให้มันหยิบถนัดมือแป๊บหนึ่งนะ โอเค เนี่ยถนัดนี้จะได้หยิบง่ายคล่องมือ ไปไปฟาร์มตรงกลางกันเลย ตรงกลางมีใครไหม เออ จะบอกว่าผมตีไม่ค่อยเก่งนะ เออ ต่อบอกก็ไม่ค่อย เออ เฮ้ย สีแดงมา สีแดงมา ใครเอา เอาไป อืม แตกไป โอ้โห สามทีแตกอ่ะ เอ้ย คนไม่มีเกาะอีกแค่ โหโหสัตว์เลยเนี่ย เก็บได้ของละ ได้ของละ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนเรา หรือว่าเราจะเอาทัน เราจะเอาเกาะเราก่อนดีวะ ไม่มีคนกันฐานอ่ะ เออ มี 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 ไป เอาของไปเก็บเอาไว้ให้เพื่อนใช้ ใช่ เราเป็นคนดีนะ ไหนเราช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อน เฮ้ยเพื่อนสนใจหน่อยเรามีของดีมาให้นะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่สนใจว่ะเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครจะใช้ก็มาเอา สีอื่นทำอะไรกันหมดปะ ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มเอา diamond เหรอหรือว่าไง สีเขียวอยู่อะ แต่เขามีแค่ดาบเงิน เราจะไปปะทะเขาอะ มาดิ สีเขียวแล้วคิดว่ากลัวเหรอหืม หืม เอาเอาหนีหนี อะไรโอ้โหมีกันมีกัน โธ่ นี่คุณกันอะไรของคุณ เออ กับฐานดีบีด้วย สู้ไม่ได้ว่ะ งั้นเราตัดอุ้ยตัดไม่ได้ด้วยอืม เราฟาร์มต่อดีกว่า เราตัดไม่ได้ว่ะ นี่ โอ้โหสีแดง โอ้โห แหมทีมสีแดงเขาเน้นสร้างสรรค์ โอเค สีเหลืองเน้นไอ้นี่อ๋อสีเหลืองตายแล้วนี่หว่า ไปไปไป เอาสักห้าแล้วก็กลับบ้านไป เช็คดูก่อนว่าพวกเขาหยิบของในกล่องเราไปหรือยังนะ ไปกลับ เอ้ย ไป เราเล่นกันกี่คน <laughs> ดูเหมือนอยู่กันน้อยจังเลย อ่าได้ครบพอดีไป ได้ได้เกาะทองได้เกาะไดมอนด์แล้วบูฮู้ เอากดปิด โอ้โหเสียงดังสนั่น อะไรวะ มาไงนี่มาไงนี่มาไงนี่วะ เวียงกรรมแล้วไงสวยแล้วไง เอาดาบไปเพื่อนดิ เออเพื่อนขุดดิไม่ไหวแล้ววะ มายังไงวะ ไปเราต้องตั้งใจขุด เรามีเกาะไดมอนด์เราไม่กลัวเว้ย อืมขุดใหญ่ มา เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ จำได้มันอยู่ประมาณนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงแตกไป ไปเราส่งอันนี้ไดมอนด์ให้เพื่อนไป เอาให้เพื่อนไปทำดาบซะ โอเคเราน่าอยู่กันสองคนแล้วล่ะ โอเคส่งของที่ไปให้หมดโอเค ตอนนี้เราทำธนูกันดีกว่า ตึงอีกแล้ว <laughs> ตึงอีกแล้ว โอเค เราน่าจะทำ ลูกธนูก่อนโอเค เอาเพื่อนไม่เอาเหรอ เห็นแบบตกอยู่ เนี่ยเพื่อน เอ้ย โอ้ เราจะเอาไงกับทีมดีวะเนี่ย รอให้สองทีมมันตีกันก่อนไหมเออแล้วเราก็ เฮ้ยสีเขียวมา เอาสีเขียวตก เดี๋ยวเราไปเก็บในกล่องดีกว่าเออ ถ้าเพื่อนเขาไม่ดูก็แล้วแต่นะ ไป เอาบล็อกก่อน <laughs> เอาบล็อกดีกว่า อืม เอาบล็อกต่อทำทางไว้ชอบลงน้ำว่ะ โอเค โอเคสีแดงก็แตกแล้ว โอเคเห็นสีเขียวอยู่ด้านบน จะไปปะทะกับเขา โอ้ถ้าขดยากเลยเนี่ยเอาสีน้ำเงินหายไปไหนเนี่ย เพื่อนกูอีกคนนึงไปไหนเนี่ย สีเขียวอยู่คนเดียวเหรอ ไม่น่าอยู่คนเดียวเพราะว่าโอ้โห คนเดียวจะทำฐานอะไรใหญ่ขนาดนั้น เออสีแดงโอ้ เราจะอยู่อยู่ค้ำบริเวณที่เนี่ยแหละฟาร์มของให้เพื่อนๆแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ยโอ้ โอ้โห คลิปนี้จะยาวไปเนี่ยโอ้โดนมันตีแตกเห็น เออ สีเขียวยังอยู่นะ สีแดงมาว่ะ มาก็ตบให้ร่วงเลย โอเค อุ๊ยยิงไม่โดนเวน เอ้ยเออยิงโดนละ เฮ้ย ใครมามาตีบ้าน <laughs> ยังไม่รู้เลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราล่อแดงก่อนไป แต่มีกันแค่สองแต่เกาะยังกากอยู่เลยเรา ถึงเราตีไม่ค่อยเก่งแต่เราเราเกาะหนาเราอาจจะใช้ได้ก็ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย สีเขียวไปทำอะไรนู้น ตกไป หนีทำไม หนีเว้ยเฮ้ย สีเขียวจะมาว่ะ ตกไปคนนึงแต่ เอ้ย โอ้ยตกอุ้ยสีสีแดงสีแดง สีแดงจะมาสีแดงจะมา มาทำไมไม่ไอ้บ้านมา ไประบุกเลยไหม อยู่กันประมาณสองคนสามสี่คน อือหัว ใครกำลังซื้อของอยู่น่ะอุ้ยเชี่ยติดแม่ ตกใจ <laughs> อุ้ยอยู่คนเดียวอ่ะโอ้โหยากเลยทีนี้ จะตีใครกันก็ยากตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ทำทางทำไมหรอ ก็ยิงไปงั้นแหละเออ ธนูก็จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับไป เอาธนูหน่อยปะ มามี ไปเอาเออไปเอาแอปเปิลไป เราฟาร์มเยอะแล้วเนี่ย เออแล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ยจะบอกนะเพื่อนเราตายไปแล้ว อืม เอาสามลูกพอเอา snowball มา snowball ชุดหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เออเอา snowball อีกนิดนึงอะ รวมกันได้ไหม snowball ไม่ได้โอเคมีแอปเปิลทองอยู่ เราพอสู้ได้อยู่ ตอนนี้เราแบบอือหือแบบอ้ามีคนหลุดรอดมา จังหวะนี้แหละ <laughs> อะไรอะไรถอยกันหมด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 เหรอถอยกันหมดเลยโอ้โอ้โดนโดนตีโดนตีกลับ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  อุ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด อะไรอะไรอะไรคุณอะไรของคุณอะไรของคุณโอ้โหเชี่ย เออแตกเลย อ่ะ โอ้โหโดนสองหนึ่งว่ะโอ้เราโดนยิงธนูแบบโดนยิงธนูตกไปเลย นะ โอ้เนี่ยตายจุดนี้แล้วน่าจะหันหัวแม่ง พลาดจริงๆเลยโอเคได้ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้กีฬาสีก็ part นี้ก็จบละเออกาก <laughs> ตกโดนตีตกตายโดนรุมอืมแค่นี้แหละครับผมบ๊ายบายโชคดีราตรีสวัสดิ์ เฮ้ยอะไรกูเนี่ยไปละ